ครับก็ วันนี้นะครับสงกรานต์ วันสุดท้ายนะครับ มาเก็บ รังนกนะครับมา service บ้านนกแอ่นนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอจังหารนะครับ ตอน 8 เดือนเรารับได้341รังนะครับตอนนี้1 ปี 1 เดือนนะครับ ตอนนี้ ช่างวุฒิกำลัง เก็บรังนะฮะเอาเก็บเท่าที่เก็บได้นะครับ เพราะบางรังมันแห้งนะครับ รังมันผิดรูปนะครับ เราจำเป็นต้อง แซะรังออกนะฮะ ให้นกได้ทำรังใหม่แล้วก็เซ็ตความชื้นใหม่นะครับ นกเยอะครับ1 ปี 1 เดือนนะครับ เดี๋ยวเราจะมานับดูนะครับว่ามันจะกี่รังนะครับแต่ก็เพิ่ม จำนวนนะครับ จำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ หลังนี้ก็ ขนาด หลังนี้ขนาด10 คูณ 15นะครับเอาตึกเก่ามารีโนเวทนะครับ ตอนนี้ก็นกนอน ทุกโซนทุกห้องนะครับทุกล็อกนะครับ ตอนนี้ก็มี เนี่ยพวกนี้ก็เดี๋ยวก็บินออกจากรังแล้วนะครับ นกก็ค่อนข้างเยอะนะครับรังเยอะนะครับ มันก็จะมีรังผิดรูปนะครับที่เราจะแซะออกนะครับ เพื่อให้นกได้ทำรังใหม่นะครับ ผิดรูปที่ นกยังไม่ได้วางไข่นะครับดูทรงแล้ว มันจะร่วงนะครับจะแห้งจะร่วงนะครับ แล้วก็